นี้เริ่มจากการใช้ซอสพริกนะคะเราจะมาชวนคุณทำน้ำจิ้มสุกี้ก่อนน้ำจิ้มสุกี้สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากด้วยนะเต้าหู้ยี้ค่ะ เพิ่มกลิ่นหอมๆเต้าหู้ยี้นะคะเขาจะมีทั้งเนื้อและน้ำก็ขยี้เนื้อกับน้ำให้เข้ากันนะแล้วก็ตักมาใช้ กระเทียมดองเนี่ยเวลาใช้เนี่ยนะคะสับให้ละเอียดแล้วเอาน้ำเข้ามาด้วยนะน้ำกระเทียมดองเนี่ยมีรสชาติหวานๆหอมๆค่ะน้ำเปล่าค่ะสาเหตุที่ต้องเติมน้ำเปล่าเพราะเวลาเราโดนความร้อนเนี่ยส่วนผสมเนี่ยมันจะงวดขึ้นถ้าเกิดคุณไม่เติมน้ำเนี่ยนะคะตัวซอสของคุณเนี่ยจะแห้งแล้วก็ไหม้ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว นี่ค่ะที่เด็ดอีกหนึ่งอย่างคือน้ำส้มสายชูใส่น้ำส้มสายชูไปนิดนึงเนี่ยรสชาติจะจัดขึ้นแบบทานง่ายเลย และนี่ค่ะคุณขาตัวช่วยความหวานของนานาเนี่ยนะวันนี้เลือกใช้เป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลค่ะอร่อยเป๊ะพร้อมปรุง ใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะแล้วก็ตั้งไฟจนส่วนผสมเดือดเลยนะทิ้งไว้จนเย็นเขาจะข้นขึ้นค่ะ เนี่ยสูตรเนี้ยจะทำให้สุกี้ของคุณเนี่ยนะคะมีกลิ่นที่หอมมากยิ่งขึ้นคุณจะเห็นว่านานายังไม่ใส่กระเทียมพริกน้ำมะนาวแล้วก็งาขาวคั่วนะเราจะปิดไฟแล้วค่อยใส่ส่วนผสม4อย่างนี้ตามท้ายลงไป คุณจะเห็นว่าส่วนผสมเดือดแบบนี้แล้วนี่นะคะเดือดตรงกลางอย่างนี้เลยปิดไฟนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไป งาขาวคั่วค่ะ ส่วนตัวเราไม่ชอบใส่พริกลงไปก่อนเพราะว่าการใส่ลงไปก่อนเนี่ยพริกของเราเนี่ยนะคะโดนความร้อนนานๆเนี่ย1คนทำเนี่ยแสบจมูกด้วย2กลิ่นของเขาจะเปลี่ยน อยากให้เขายังมีกลิ่นสดๆอยู่เนี่ยคุณจะได้น้ำจิ้มสุกี้เงินล้านแล้วนะ เดี๋ยวเรามาทำสุกี้กรอบกันค่ะ ตัวสุกี้กรอบนะคะจะเอาเครื่องทำสุกี้ทั้งหมดไปชุบแป้งทอดกรอบๆแน่นอนพอทอดกรอบๆเนี่ยน้ำมันสำคัญมากค่ะคุณอย่าลืมเลือกใช้น้ำมันที่ถูกประเภทถ้าต้องทอดแบบดีฟรายแนะนำเป็นน้ำมันปาล์มนะคะและแนะนำอย่างมากเลยคุณตรามรกต ระหว่างที่เรารอน้ำมันของเราร้อนนะคะเรามาทำแป้งชุบทอดกันแป้งชุบทอดวันนี้เนี่ยใช้เป็นแป้งประกอบอาหารตราโกกิค่ะข้างซองเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนที่แนะนำมาอยู่แล้วว่าแป้ง1ซองของเขาเนี่ยนะคะ สามารถใช้กับน้ำเย็นๆเนี่ย210 ซีซี อันนี้คือสัดส่วนที่ข้นพอดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เหลวหน่อยแบบนานาวันนี้เพราะนานาชุบผักหลายอย่างคุณก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ น้ำเย็นสะดวกสบายมากๆใส่ลงไปแล้วคนเลยค่ะ แป้งเขาผสมมาดีแล้วคุณ เราเติมน้ำเหลวนิดนึงเวลาทอดเนี่ยเปลือกจะกรอบกรวบแล้วก็บางใส เราจะเริ่มจากผักสุกยากลงไปก่อนคือแครอทนั่นเอง เราจะใส่แครอทของเรา ลงไปในน้ำมัน ผักบุ้งนะคะเวลาชุบผักใบชุบลงไปเสร็จแล้วยกขึ้นมาอย่างนี้ใส่ลงไปได้เลย ใจเย็นๆค่อยๆใส่ทีละก้านลงไปนะเวลาเขาทอดกรอบๆเขาจะได้ไม่เกาะกันเป็นแพค่ะ สุกี้กับขึ้นช่ายเนี่ย เข้ากันมากๆเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะกินขึ้นช่ายแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยกลิ่นแรงจัง พอโตเสร็จแล้วรู้สึกว่าสุกๆก็อร่อยดีเหมือนกันมันเป็นอาหารตามอายุจริงๆค่ะคุณ ทอดผักไปสักพักหนึ่งพอผักเริ่มหมดแล้วเราค่อยเริ่มทอดเนื้อสัตว์กัน นานามีเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อสัตว์ลวกแล้วก็เนื้อสัตว์ทอดด้วย โอ้ค่อยๆคีบผักของเราที่ได้ที่ขึ้นมานะคะ ผักบุ้งสีสวยมากเนี่ยนี่คือแบบที่เราต้องการ เนี่ย คลุกแป้งแบบนี้แป้งต้องดีมากๆเลยนะถึงกรอบได้ขนาดนี้ สวยมากเลยค่ะ ขึ้นช่ายกับผักกาดขาวรอสักครู่เดียว ขึ้นช่ายค่ะบางๆกรอบๆอุ้ยน่ากินมาก ต้นหอมนิดนึงค่ะ เมนูแบบนี้จากเด็กๆที่ไม่ทานผักเราเชื่อว่า เด็กๆหลายคนก็จะหันมาทานผักแน่นอนเพราะผักเวลากรอบทอดกรอบๆอ่ะสุกแล้วเขาก็จะไม่ได้มีรสขมที่สำคัญมีแป้งกรอบๆแบบนี้ ใครๆกินก็อร่อย กรอบมาก หลังจากนั้น เอียงของไปข้างหนึ่งค่ะ ผักกรอบแล้วข้างหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อสัตว์ของเราลงไป กุ้งปลาหมึกกรอบปลาหมึกกล้วย แป้งสีเหลืองทองแบบนี้ ตักขึ้นมาแบบนี้ได้เลยอุ้ยตายกรอบมาก พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันสักครู่หนึ่งค่ะแล้วจัดสุกี้กรอบเสิร์ฟกัน อ่ะเรามีผักกรอบของเราวางข้างหนึ่งโอ้โหตายกรอบแบบได้ยินเสียงไหม กรอบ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  ปลาหมึกกรอบปลาหมึกวง กุ้งนะจ๊ะ กุ้งอีกสักตัว แล้วตัวนานาเองอะกังวลใจค่ะกลัวจะไม่รู้ว่าเราทำสุกี้กรอบนานาก็เลยมีพวกเนื้อสัตว์ลวกคือกุ้งลวกปลาหมึกลวกอะไรวางเพิ่มไว้ให้ด้วย วันนี้ตัวช่วยความอร่อยของนานามีนี่ด้วยถ้วยนี้เนี่ยนะคะมาจากอันนี้กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะหอมกลิ่นหมูย่างเมืองตรังมากๆคุณซื้อไปเนี่ยนะคุณเอาไปต้มก่อนแล้วคุณเอาไปทอดที่ต้องต้มเพราะเขาเนื้อเยอะมันน้อยไม่ใส่ดินประสิวไม่ใส่สารกันเสียอร่อยมากๆเลยโรยกุนเชียงกรอบๆลงไปข้างบนแบบนี้งาขาวคั่วหอมๆต้นหอมซอย ใส่พริกขี้หนูค่ะน้องของเราแกะเป็นดอกไม้ให้น่ารักเชียว นี่เขาแกะแครอทให้ด้วยต้องใช้ แล้วก็ผักชีช่อสวยๆช่อหนึ่งค่ะเพิ่มความสวยงาม จากสูตรน้ำจิ้มสุกี้เงินล้านนะคะที่นานาทำไปเมื่อสักครู่วันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะว่าน้ำจิ้มของเราที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยแน่นอนเนี่ยรับประทานคู่กับสุกี้กรอบเพียงคุณเอาเครื่องสุกี้ทั้งหมดมาชุบแป้งทอดกรอบๆแบบนี้สุกี้ของคุณเนี่ยก็จะมีไอเดียที่ไม่เหมือนใครที่สำคัญอร่อยอร่อยเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีกับเมนูสุกี้กรอบน้ำจิ้มเงินล้านจ้ะ